คุณแม่นะคะของคุณไมค์พิรัชต์ค่ะบอกว่าพร้อมจะขายรถนะคะแล้วก็คืนเงินให้กับลูกชายค่ะเพราะว่าเข้าใจนะคะว่าตอนนี้ค่ะลูกชายกำลังลำบากนะคะ โดยอัปเดตล่าสุดค่ะคุณแม่ตุ๊กปาใสนะคะเป็นคุณแม่แท้ๆของคุณไมค์พิรัชต์ค่ะได้โพสต์ข้อความนะคะพร้อมกับรูปภาพนะคะที่เป็นรถยนต์ที่ลูกชายนะคะซื้อให้ค่ะลงใน IG นะคะพร้อมบอกว่าพร้อมขายรถคันนี้นะคืนให้กับลูกชายค่ะจะคืนเงินให้กับลูกโดยทันทีนะคะเพราะรู้ว่าลูกกำลังลำบากค่ะแถมบอกด้วยนะคะว่ารับรู้มาโดยตลอดค่ะว่าเขานะคะเป็นทั้งลูกและก็พ่อที่ดีค่ะ ก็จากกรณีดราม่านะคะระหว่างคุณไมค์และก็คุณซาร่าค่ะที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งก็มีประเด็นค่ะที่หลายคนนั้นจับตามองนะคะเกี่ยวกับข้อเรียกร้องของฝ่ายหญิงค่ะที่มีต่อคุณไมค์นะคะที่ต้องใช้เงินไม่น้อยเลยค่ะขณะที่ทางไมค์เองนะคะตอนนี้ก็มีรายได้นะคะลดลงค่ะเนื่องจากภาวะนะคะจากผลกระทบจากโควิด -19 นั่นเองนะคะทำให้ก็ยังกลับไปทำงานที่เมืองจีนไม่ได้ค่ะแต่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวค่ะว่ามีเพื่อนของซาร่านะคะมาโพสต์แซะไมค์ค่ะว่าเรื่องไม่มีเงินให้ลูกนะคะแต่กลับไปซื้อรถป้ายแดงค่ะให้กับคุณแม่นะคะทั้งที่รถคันนี้เนี่ยก็ซื้อไปตั้งแต่ปี 61 นะคะหรือ 2 ปีที่ผ่านมาค่ะไมค์นั้นซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดอะไรประมาณนี้นะซึ่งอัปเดตล่าสุดค่ะวันนี้ค่ะ 23 กันยายนนะคะคุณแม่ค่ะของคุณไมค์ค่ะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะบอกว่าโพสต์รูปภาพนะคะจากงานวันเกิดของตนเองค่ะเมื่อปี 61 ค่ะซึ่งไมค์ซื้อรถ Porsche Cayman นะคะราคา 7 ล้านค่ะให้เป็นของขวัญนะคะเผยว่าพร้อมจะขายรถคันนี้ค่ะคืนเงินให้กับไมค์ค่ะเพราะว่ารู้นะคะว่าลูกชายกำลังลำบากค่ะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นนะคะบอกว่าขอบคุณนะสำหรับสิ่งดีๆที่มอบให้กับแม่ ไมค์เป็นลูกที่ดีและเป็นพ่อที่ดีแม่รับรู้มาโดยตลอดแต่เมื่อลูกนั้นมีความจำเป็นต้องการความช่วยเหลือแม่พร้อมที่จะทำให้และก็ขายรถคันนี้คืนเงินให้ไมค์ไปเพราะรู้ว่าลูกกำลังลำบากไมค์ทำดีที่สุดแล้วและไมค์บอกแม่ว่าวันข้างหน้าเนี่ยไมค์จะซื้อให้แม่ใหม่นะ เขาขอบคุณที่เราเข้าใจเขาขอความดีที่ลูกทำขอให้พระคุ้มครองลูกให้แคล้วคลาดสิ่งไม่ดีทั้งปวงนะ งานนี้ค่ะแฟนคลับค่ะก็ต่างเข้ามากดไลค์นะคะพร้อมทั้งร่วมให้กำลังใจค่ะเป็นจำนวนมากนะคะรวมถึงคุณทัพทิมมาริกาค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าคุณแม่เนี่ยสุดยอดเลยค่ะกำลังใจสำคัญที่สุดนะคะเงินทองนั้นหาเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะแต่ความสุขความรักความอบอุ่นจากครอบครัวคือพลังที่ดีที่สุดนะคะก็ขอให้มีกลับมาร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะและนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะคุณแม่ของคุณไมค์พิรัชต์ค่ะออกมาโพสต์เองเลยนะคะว่าพร้อมค่ะจะขายรถคันนี้ค่ะแล้วก็เอาเงินนะคะคืนให้กับลูกชายค่ะถ้าลูกชายต้องการจะเอาไปใช้ในเรื่องที่จำเป็นขนาดนี้นะคะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะข้อมูลจากกระปุก .com ค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า